สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวในส่วนนะครับผ้าเบรกนะครับหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไหล่แท้ตรงรุ่นนะครับสำหรับรุ่นที่มารีวิวก็จะเป็นในส่วนของ ตัว PCX นะครับ 160i นะครับ ตัว 160i นะครับ ตั้งแต่ตัวแรกๆนะครับ จนถึง ตัว 2023 นะครับ ซึ่ง ที่มารีวิววันนี้ก็จะมารีวิว สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้รถ PCX นะครับ ตัว 160i แล้วนะครับกำลัง หาข้อมูลนะครับ เพื่อจะไปซื้อในส่วนอะไรนะครับ มาใส่รถนะครับว่า ซื้อแล้วนะมันตรงรุ่นแล้วมันซื้อมามันจะผิดพลาดไหมนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มารีวิวแล้วก็มาแนะนำนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนผ้าเบรกหน้านะครับ ของ PCX 160i นะครับ ก็จะใช้รหัส 606455K84902 นะครับ หน้าตาของเขานะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนราคานะครับ ก็ หน้าก็อยู่ที่ 450 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ด้วยรถนะครับ ที่เป็นยอดนิยมนะครับในส่วนผ้าเบรกก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับผม แล้วก็ จะมี PCX จะมี 2 รุ่นนะครับ จะมีรุ่น เบรกดัมหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกหลังนะครับ ก็จะใช้รหัส 06430 KWN 900 นะครับ ตัวนี้ซึ่งสามารถใช้ ร่วมได้กับพวก คลิก 125i นะครับ ตัว LED นะครับ ตัว คลิก 150i นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ แพ็กเกจของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนราคานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 300 350 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับ เป็น PCX รุ่น ตัว standard นะครับ PCX 160i นะครับ ต่อมานะครับ ผ้าเบรกตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเบรกหลังนะครับของ PCX 160i นะครับ จะเป็นสำหรับในส่วนตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ ในส่วนรหัสนะครับ ก็จะใช้รหัส 06435K97 นะครับ N01 นะครับ ราคาตัวนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ 550 บาทนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับที่กำลัง จะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อจะได้ในการตัดสินใจแล้วซื้อผ้าเบรกมานะครับ แล้วไม่เสียเวลานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเยอร์ chanal นะครับผม โอเค สวัสดีครับ